สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดงมื้อนี้ในคลิป ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย งวดที่แล้ว ตัวเด่นกระพาดเป้าไปเนาะค่ะ ตัวเด่นมาเจ็ดเนาะค่ะ แต่ตัวเด่นจริงๆนะมาสองซึ่งไปอยู่หลักร้อย เจ๊แดงคาดการณ์ว่ามาจะต้องมาเจ็ดบ่มาค่ะสองมาแห้งสองก็ไปอยู่หลักร้อยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ห้าน่ะ ไปอยู่ ข้างล่างเจ๊แดง พูดถูกมากทุกคลิปเนาะ ตัวที่สามน่ะจะชอบอยู่ข้างล่างตลอดเลยไม่ไม่ขึ้นข้างบนสักทีเนาะ ก็ ถูกทั้งสองตัวเนาะทั้งสองแล้วก็ทั้งหาสองอยู่ข้างบนถ้าไปวิ่งน่ะก็ได้เลยเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ ผ่านไปสองศูนย์เก้าเนาะ แล้วก็ หกห้าเนาะ ไม่หาหนึ่ง <laughs> หกหาเป็นหวยเล่าค่ะเป็นหวยเล่า ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยเอาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อคลิปมื้อนี้วันที่ห้าค่ะวันสุดท้ายแล้วนะคะใครเห็นคลิปนี้ทักมาได้เลย วันสุดท้ายที่จัดโปรแล้วนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเป็นฟื้นเป็นครีมฟื้นฟูผิวค่ะ คอลลาเจนทองคำกลางคืนค่ะ ฟื้นฟูผิวคอลลาเจนทองคำกลางคืนอันนี้กลางวันค่ะกลางวัน หอม รู้สึกว่ามันจะว่าขาวปานใดเจ๊แดงกับท่าแล้วกับทันท่ารองพื้นทับเนาะ ท่ารองพื้นทับ มันจะขาวประมาณ นี่ค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงกับท่าตัวนี้ลงไปแล้วหลังอาบน้ำท่าตัวนี้ลงไปแล้วก็ท่ารองพื้นทับเนาะค่ะเนาะ ทารองพื้นทับอันนี้มาทาให้ท่านผู้ชมดู ว่าทาเข้าไปแล้วมันก็จะมีความ ขาวประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะเนาะ ทาข้อน้ำค่ะ คอด้วยทุกครั้งนะคะ กันหย่อนยาน แล้วก็ตัวนี้คอลลาเจนทองคำทากลางคืนค่ะ ทากลางคืน สิหมดแล้วนะคะ ฟื้นฟูผิวปรับสภาพผิวให้หน้าชุ่มชื่นแล้วก็ให้หน้า ไอ มีออร่า ตึงเรียบเนียน แล้วก็ยกกระชับริ้วรอยต่างๆเหมาะกับวัยซ้ำเฮ้านี่แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ เหมาะกับวัยอย่างเราเลยหรือวัยวัยสามสิบก็เริ่มใส่ได้แล้วแค่ จะสตาร์ฟท่านไว้ ตลอดนะสตาร์ฟหน้าท่านไว้ ให้คงอยู่ตอนนี้เจ๊แดงก็หกสิบสาม ก็พ่อเบิ่งได้เด้ล่ะเนาะ พ่อเบิ่งได้นะ วันที่หวยออกวันที่สิบเจ็ดเด้อค่ะเด้อ สิบเจ็ดเดือนหนึ่งเดือนมกรา หกแปดนะคะ หกแปดกับวันที่จะสอบผิดเรื่อยๆก็ขอโทษขออภัยดูข้างหน้าเอากันแล้วกันดูข้างหน้าปกคลิปกันแล้วกันค่ะ อย่าไปดูในเนื้อในในเนื้อนี้มัน มันนั่นเนี่ย มันไม่ถูกต้องเวลาเจ๊แดงเขียนนะ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย มาเบิ่งวันนี้ ไม่มีสามตัวนี้ สามตัวนี้ มันมีสิทธิ์ถูกยาวนานมากเป็นปีแล้วค่ะมองได้เบิ่งได้ สามตัวนี้ ไม่มีสิทธิ์ถูกเนาะ ไม่มีสิทธิ์ถูกขอเวลานิดนึงค่ะอย่าใจร้อนนิดนึง ไม่มีสิทธิ์ถูก หวย ค่ะท่านผู้ชมขึ้นนี่คืองวดก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่คืองวดก่อน ตำแหน่งที่สองเจ็ดห้า มั่นใจว่ามาเจ็ดบ่มาหาเจ๊แดงว่าต้องลงล่างอยู่แล้วเนาะ ห้าลงล่างอยู่แล้ว ถ้ามาน่ะชอบหาข้างล่าง แล้วก็สอง ตำแหน่งที่สองกับตำแหน่งที่เจ็ดนี่จะมาบนตลอดเลยค่ะ เอามาเบิ่งน้ำกันว่างวดนี้ตัวใดฝากไลค์ฝากแชร์เนี่ยเด้อค่ะทาง YouTube เจ๊แดงคนเดิมเนาะค่ะ มา ตัวนี้ สามกับสี่ค่ะอยู่บนนะคะ สามกับสี่สองตัวนี้ต้องมาบนแน่ๆเลย ตำแหน่งที่ แปดนะอยู่ล่างค่ะ เอาแต่ว่าแปดก็มาแรงเนาะ เด่นสามกับแปดมาแรงเหมือนกัน แปดกับมาบัดนี้ สามแปดก็เป็นไปไม่ได้ค่ะท่านผู้ชม มันบ่เคยขามกันจักเทียแต่เพชรมากปีสองปีนะคะ แล้วก็ตำแหน่งอยู่ที่สี่เนี่ยแต่ก่อนก็บ่ค่อยมาดอก มาแต่ตำแหน่งที่สามนี่จะมาตลอดตลอดพอตกปีนี้มามันมาตำแหน่งที่อยู่ที่สี่น่ะ ทุกงวดเลยค่ะ มางวดที่แล้วน่ะเจ็ดไม่มามาตำแหน่งที่มาตำแหน่งที่สามสองครั้งแล้วนะคะงวดที่ออกหกสามกับ สองศูนย์เก้านะคะ ตำแหน่งที่แปดนี่ต้องลงล่างอย่างเดียวค่ะท่านผู้ชมทำไมนะ ล่างอย่างเดียวเนาะ หาตัวมาใส่ ล่างเพิ่นมาตัวใด ล่างงวดนี้เดี๋ยวถ้าเบิ่งหวยมีที่มาเนาะค่ะล่างงวดนี้สองตัว บนติดทุกงวดค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าเนี่ยเจ๊แดงสิมานำเสนอให้เบิ่ง ถ้าค่อยชมในคลิปต่อต่อไปเนาะค่ะเนาะ เด่นที่สามค่ะงวดนี้เด่นที่สาม ก็ขอให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีสุข สุขหวยรวยๆไปน้ำกันรอรออาจารย์ต้อยแล้วก็รอฝันอาจารย์ต้อยด้วยเนาะอาจารย์ต้อยเพิ่นสิฝันว่าจังใดเพิ่นสิได้ตัวใดมานะคะ เพื่อความมั่นใจ เอาตัวนั้นมาเบิ่งประกอบกัน ตัวนี้มาเบิ่งประกอบกันเนาะค่ะเนาะ ว่าตัวใดมาตัวใดหนามา บ่มาเนาะค่ะ เบิ่งเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สนใจสั่งซื้อครีมกับเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด นะคะ ทักเข้ามาได้วันนี้วันที่ห้าหมดโปรวันนี้วันที่ห้าแล้วเด้อค่ะเด้อ หมดโปรหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทหมู่บ้านเขายังให้ค่า บ่มีค่าส่งเนาะค่ะโค้งสุดท้ายไม่มีค่าส่งนะคะโอนได้ก็ดีค่ะท่านผู้ชมโอนได้ก็ดีเนาะ เราจะไม่ได้ขาดทุนมากอยากให้ท่านผู้ชมนะโอน ค่ะ เท่ากับย่อมขาดทุนไป บ่ขาดหรอกค่ะคือไม่ได้กำไร คือคืนคืนกำไรให้ท่านผู้ชมคือไม่เอากำไรเนาะ บ่กำไรมากมายแต่ พออยู่ได้ค่าส่งเนาะค่ะ กะ อยู่ในกลุ่ม อาจารย์เพิ่นสิปล่อยเลขมื้อใด ค่ะอ้าวรวยๆถูกหวยไปนำกันค่ะเนาะ เอา เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อน ขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีคนที่ป่วยก็ขอให้หายป่วยคนที่ มีสุขภาพบ่แข็งแรงก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทั่วทุกหน้าเนาะค่ะเนาะคำอวยพรมันเป็นคำที่ให้กำลังใจชุ่มชื่นใจชุ่มชื่นใจมีความสุขป่วยก็หายไวค่ะท่านผู้ชมเนาะ ขอให้คนเฒ่าคนแก่มีสุขภาพแข็งแรงลูกหลานก็ดีใจแล้วเนาะค่ะเนาะ ไม่เป็นภาระของลูกของหลานคือสุขภาพเฮาต้องรักษาไว้ดีๆลูกหลานก็คอยเบิ่งเพิ่นดีๆเจ็บปวดหม้องใดสายตาบ่ดีหม้องใดสั่งยาแก้แดงไปให้เพิ่นกินได้ค่ะเนาะสิบสองออยพัดบำรุงสายตาตอนมื้อนี้ก็สี่ร้อยคือเก่า รวมค่าส่ง เก็บเงินปลายทางค่ะบอกว่าเก็บเงินปลายทางนะคะเก็บเงินปลายทางท่านที่ไม่เข้ามาไม่ยังไม่เข้าใจเก็บเงินปลายทางทุกคนค่ะ แต่ว่าสะดวกโอนก็ดีจะเบี้ยแดงจะไม่ได้ขาดทุนมากอันนี้แค่เสริมบำรุงกระดูกแล้วค่ะบำรุงกระดูกผุกระดูกพรุนปวดตามคอปวดตามนิ้วมือลั่นกดแกดกดแกดนิ้วมือนิ้วเท้าซ่ากินสองตัวนี้ดีขึ้นค่ะท่านผู้ชมเนาะ แข็งแรงดีขึ้น แล้วก็หมั่นออกกำลังกายเนาะค่ะ ออกกำลังกายให้คนเฒ่าคนแก่อย่าให้เพิ่นอยู่ซื่อๆหาแนวมาให้เพิ่นกำเพิ่นเล่น ที่กำก็มีเนาะค่ะเนาะ กำนี่กำแน่นๆก็ คอยว่างนี่มันสูบฉีดเลือดด้วยนะ ชีพจรของเราใช่ไหมมันกดลงอย่างนี้เลือดมันก็ตึงวิ่งไปพอเราปล่อยอย่างนี้มันเลือดมันก็ลงมาคือการสูบฉีดเลือดเนาะค่ะสูบฉีดเลือดแก่ร่างกายนะ นะคะ ถ้าอยากให้หัวใจแข็งแรงก็ออกกำลังกายค่ะอย่ากินของหวานของมันเนาะค่ะ แล้วหัวใจจะได้แข็งแรง เจ๊แดงก็พยายามอยู่ก็ลดได้แน่บ่ลดได้แน่ก็ นั่นนะร่างกายหัวใจ ถ้ากินไขมันก็รู้สึกเมื่อยก็เป็นไขมันพอกตับก็ออกกำลังกายค่ะเนาะ อย่างคนเฒ่าคนแก่เฮาก็ วิ่งเหยาะๆมันก็แพ้เข่าก็เหยาะๆทางที่ดีเจ๊แดงว่า อันเล่น ไอ้กายภาพบำบัดหรือว่า อันโยคะเนาะค่ะกายภาพบำบัดโยคะอยู่ในเรือนนำซานเฮาเล่นไป เล่นไปคือรำมวยจีนจั่งซั้นน่ะมันบ่แพ้หัวเข่าเฮาเนาะ ถ้าไปวิ่งเหยาะๆถ้าไปขึ้นบันไดถ้าไปคอเสื่อมแน่นอนค่ะท่านผู้ชมคอขัดกันเนาะ ก็ให้ออกกำลังกายเบาๆ เลือดมันสิได้สูบฉีดเนาะค่ะแล้วก็ เล่นโยคะนี่ก็ได้ดีคือกันเด้ค่ะ ดีมากๆเลยเจ๊แดงเล่นประจำแต่ก่อนเนาะทุกมื้อนี้ก็บ่ค่อยได้เล่นดอกเนาะ เอาบอกแต่คนอื่นตัวเองก็บอกเจ้าของเนี่ยอันดับรับแรกอันดับแรกบอกเจ้าของนี่ล่ะ <laughs> ความเฮาพูดออกไปเฮาก็ปฏิบัติตาม ท่านผู้ชมบ่ปฏิบัติตามหรือไม่ก็แล้วแต่ คือเอาความรู้ให้กันฟังซื่อๆเนาะค่ะ ความรู้ใส่ใจไว้เมื่อนึกถึงได้เวลาเราเป็นมาเราก็จะได้ปฏิบัติเอาเจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนเอาสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มีประโยชน์มาเว้าสู่ฟังเพราะมันจบคลิปเนาะค่ะเจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ